สวัสดีครับร้าน K-MAN Service ครับผมช่างเปาครับวันนี้เราจะมารีวิวงานเปลี่ยนชุดลูกปืนประตูสไลด์ไฟฟ้าของ Hyundai H วัน แล้วก็เปลี่ยนชุดสลิงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยครับ ก่อนที่ลูกค้าจะมาเปลี่ยนกับทางร้านเรานะครับผม มีเสียงดังของลูกปืนครับผม แล้วก็ชุดสลิงของลูกค้าครับ มีปัญหาด้วยครับผมมีสนิมขึ้นครับ แล้วมีเสียงดังพร้อมกับลูกปืนครับผมทางร้านเราแก้ไขเปลี่ยนชุดใหม่ให้ เงียบใช้งานได้ปกติครับนี่ครับ Hyundai H วัน นะครับผมเปลี่ยนชุดสลิงประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมไปกดสวิตช์หน้าคอนโซลให้ดูครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาไม่รวนครับผม หล่อลื่นประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมให้ลื่นขึ้นครับผม ครับผมลูกค้าท่านไหนครับใช้ Hyundai H วัน ครับผมหรือว่าอ่าเป็น Toyota Alphard หรือว่า Honda Freed ครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับประตูสไลด์ไฟฟ้าครับโทรหาโทรหาเราได้ครับผมที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง เก้า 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 แปด ครับผมหรือว่าเข้ามาหาเราที่ร้านก็ได้ครับร้านเราอยู่ถนนพระยาสุเรนครับวันนี้ผมช่างเปาขอลาไปก่อนเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ